คาถาเรียกทรัพย์ ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ท่องทุกเช้าหลังตื่นนอน ตั้งจิตเป็นสมาธิ ระลึกถึงคุณงามความดี คุณบิดามารดา คุณพระพุทธเจ้า หลับตานึกเห็นเหมือนเงินหลั่งไหลมาเทมาหาคุณและท่องคำว่า พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของไหลมาเทมา อายุวันโนสุขังพลัง มีตังมีเงิน ร่ำรวยทุกวัน ตั้งจิตสวดแบบนี้ทุกๆวันวันละ9จบ จะเกิดสิริมงคลต่อชีวิตของทุกท่าน โชคดีร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่คุณติดตาม กดแชร์กดไลค์ให้บีพลังทิพย์จิตพลังบวก เพจแม่บีพรหมเมตตา